หึ
อ้าวปานนี้มื้อนี้มาหลายคนแน่เด้อพ่อเด้อ
ครับ
กินข้าวกินน้ำไปแล้วพ่อ
กินแล้ว
ข้าวเช้าเหลือข้าวเที่ยงเนาะพ่อเนาะ
ยังข้าวเที่ยง
อืมเอ้าจักผู้ใดดอกค่อยพากินข้าวดูปานนั้นมื้อหนึงกินสามเที่ยกิน แต่ข้าวติ่งคิงกินข้าวติ่งคิงกินข้าวอยู่วันเออฮะ
เนาะมันมีให้ตกนะ
บ่เฮ็ดปกติเอารอสักครู่นะครับ FC ครับ เดี๋ยวรอตั้งกล้องให้ครบสุขูสุคนก่อนบัดนี้ก็สิทำการถ่ายทอดครับพ่อพี่น้องครับเออเอาตัวบัดนี้ก็ได้เนาะหืม <laughs> เอาโอเค เรียบร้อย เอาเริ่มจากไสแล้วพ่อเฮาสิเริ่มจากไสบัด
ก็มันมีมาเพิ่มสองสูตรนะ
มีมาเพิ่มแม่นบ่
นั่น
สูตรหลังจากที่รวบรวมสูตรหลาย ๆ สูตรร่วมเข้ากันแล้วได้ได้ตัวเน้นแล้ววันเถอะ
ตัวนี้แล้วเนี่ย
โอ
รวม้เข้ากันละลายสูตรตัวนี้
นะบัดนี้ก็เพี้ยนกล้องลงให้ FC เบิ่งล้นแล้วล่ะเฮาก็สิได้อธิบายนำนะพ่อเนาะ
อ่า ตัวนี้ ครับ คือ
อ่า
ตัวนี้นะคือหกหนึ่งหกเจ็ด
เอาคือเข้ากันแต่นอบัดนี้
อื
เนี่ยหกหนึ่งหกเจ็ด
มหกหนึ่งมาอีกแล้วเรียกกระไดพอจะไปหาซื้อใส่เนาะพ่อเอ้ยบัด
นี่ สามตัวคือเจ็ดหกหนึ่ง
อืม
หักลงเหรอ
อ่าอันนี้เบิ่งไล่กลับเด้อเนื่องจากว่าตอนนี้แอดก็นั่งอยู่หน้าพ่อนะครับคันสิไปนั่งทางเดียวกันมันพันสิเต็มซะทั้งนั่งก็ได้ก็เลยได้นั่งอยู่ตรงข้ามกันบัดนี้ตัวเลขก็เลยปีนทางครับพ่อพี่น้องครับ อืมนี่ครับ เห็นบ่เนาะครับ FC ครับ นี่เอาบัดนี้อธิบายดูบัดนี้พ่อเป็นจังไดเฮาหลังจากที่ต่องวดเฮามาเอาชุดเต็มไปแล้วใช้ละชุดเต็มเอามาโชว์หน่อยพ่อเอามาโชว์ FC เนี่ยโอ้ยชุดเต็ม
สุดเต็ม
เต็มอีหลีตัวนี้เต็มหน้ากล้องเอเล่เลย เต็มอีหลีเลยแน่นอนออ่านี่คือชุดเต็มนะครับที่อ่า สีตัวอ่าสีน้ำเงินเนี่ย
สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเป็นชุดเต็ม
เอ่อเป็นชุดเต็ม แต่ว่าไอ้ที่วงแล้วกับกากบาทนี่ก็คือตัวที่ตัดออกเนาะพอเนาะ
แม่น
ตัวที่ตัดออกนะครับมื่อนี้ก็มารบกวนเวลาพ่อสิลงไปอันนั้นพอดีสิลงไปให้ไปหน้าพอดีอ่านี่ครับเฝ้าแคปจอไว้เด้อพ่อพี่น้องเด้อแคปจอไว้นะครับบัดนี้แคปจอเรียบร้อยแล้วพ่อก็สิอธิบายว่าตัวเลขที่ไปที่มาทั้งเบิดเป็นจังไดเนาะ
มันก็สิอยู่ในนี่ล่ะนี่จังซี่ก็อยู่ในนี่
งวดงวดบางหนึ่งมันเข้าชุดเต็มเข้าทั้งบนทั้งล่างนี่นะพ่อเนาะ
แม่นนี่เด่นโอ้บ่แม่นตัวครับนะครับนั่นอยู่พุ่น
แผ่นแผ่นอยู่หุ่นบ่
นั่นกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมย่างแปลวให้
เนี่ยนอนไปเอาดีดีมาเบิ่งนะ
อ่า
เนี่ย
ว่าจักเขาก็หยิบมาเบิดแล้วเว้ยเนาะเขาก็หยิบมาให้เราเบิ่งเบิดนี่แล้ว
นี่สุดเฮ็ดมาเพิ่มเนี่ยบวกหนึ่งลบหนึ่งนี่มันกี่สี่สี่สาม
โอ้ สูตรบวกหนึ่งลบหนึ่งกับมีบอกของพ่อ
เออ
เอาว่าเอาอันไหนเป็นอันไหนนี่ลองเราสู่ฟังโอ้จะเป็นตัวหนังสือเจ้าถือใจไปครับเนี่ย
บวกหนึ่งลบลบหนึ่งนี่งวดว่าหันบ่เขาเนาะ
แม่นบ่เข้า
อืมงวดนี้บอกมันสิเขา
นี่งวดบางหันน่ะที่มันมันดังๆบวกหนึ่งลบหนึ่งเนี่ย
แมนแมนบวกหนึ่งลบหนึ่ง
ครับผม
สี่เจ็ดสองเนี่ย
อืม
ครับผม
เนี่ยมันบ่เข้ามันดังหลาย
ครับ
งวดนี้มันมาอย่างสี่บันบวกหนึ่งลบหนึ่งมันมาสี่สี่สามแล้วก็สองสองหนึ่ง
อืม
บวกหนึ่งลบหนึ่งนี่ส่วนมากสิบ่ค่อยพลาดนี่เนาะพ่อเนาะ
เออสิบ่ค่อยพลาด
อืม
มันมาพลาดจังไหนบ่มันดังโพด
นี่แหละมันสิเบิ้ลเดียวนี่แหละนี่
ย่านมันสิเบิ้ลสี่สี่สามนี่
นั่นแหละสี่สี่สามสองสองหนึ่งนี่
ครับ
สองสองหนึ่ง
อืม
ตัวนั่นเนี่ยงวดก่อนตัวมันเข้าน่ะสามสองกับสามแปด
แล้วขอเอานี่ออกก่อนค่ะ เอาอันนี้ส่วนของอันนี้ดีเอ็นเอเนาะ
อืม
ครับผม
ของงวดที่แล้ว
อ่าบัดนี้อันนี้ละบัดนี้วันหนึ่งเอาเอามาให้เบิ่งอันผิดครับพ่อพี่น้องครับอ่าบัดนี้ถูกต้องแล้วบัดนี้ อ่า วันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกห้าถึงแล้วพอเนาะ
คือนี่
อันนี้คืองวดที่แล้วไง
ครับผม เลขทั้งเบิดมีจักตัวงวดนี้
งวดนี้บอก
ครับผมบ่แม่นหมายถึงตัวตัวที่ตัดออกแล้วเหลือจักตัวนะครับทั้งเบิดนี่
งวดนี้ นี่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 ที่ที่ตัดแล้ว
โอ้ทั้งสีแดงนั่นมา
หยุดอยู่นี่เฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วมัน
เดี๋ยวได้พอขอปิ่นมาทั้งพี่เนี่ยผมไล่ตาขนาดเลยตอนนี้เดี๋ยวได้พอได้
หนูกำลังตรวจอยู่ค่ะ
เออเอาจุดไล่นี่ เออยังสีคืออะไรบ้าง
เนี่ยมันก็ตัดออกจากนี่แล้วนะ
ครับผม
อยู่นี่
ไอ้สีแดงเนื้อกระดาษสีแดงเนื้อพ่อพี่น้องมองสีเอา มองสีเอาซะแท้คือมองสีแดงเออเอา
สูตรสีน้ำเงินคือเต็มสูตรของเพิ่น
อ๋อเจ้าที่น้ำเงินคือเตรียมสูตรตัวเด้อพอได้หันหันหันมาตั้งพี่ในอันไหนอัน
อันนี้พี่นะคะ
เออ นี่แหละนี่มันวะ
เอาเอาตัวนี้ออกหน้าบันเอาตัวนี้ตัวเต็มสูตร
อืมเอาเอาชัดเจนบัดนี้
อืม
มีสักสองหางเน้นๆบ่ครับ นี่แหละค่ะตัวเน้นห้าหาง
เอา
เอาเส้นหน่อย
เป็นไดพ่อฟันบางวันนี่พ่อ
งวดนี้ฝันกับฝันไป แบบที่ว่าบ่บ่หันคักนะ
เป็นจะเป็นเลขเป็นเบอร์ว่าฟันหรือเป็นแต่เลขเข้าเขาบ่
ฝัน ฝันมันเป็นตัวเก่าไหม
แน
เนี่ย
่
ผู้ใดก็ได้
เก้าตัวใด
ผู้ใดฝันกัน
พอดีเลขออกได้ประมาณสามหมื่นเนาะ
ครับ
แล้วคือจึงมีคนห้องอยู่เนี่ยทั้งน้อง
ครับ
เลขออกแล้วสามสองมาสั่น
โอ
ครับ
ห้อ้งขึ้น
สามสองอ๋อบ่แม่นสามแปดสอง
เออเลขออกแล้วสามสองมาสั่น
เลขออกแล้วสามสอง
ว่าแต่เลขมันออกแล้ววันน่ะออกมาก่อนนั่นแล้ว
อ่า โอ้มันสามออกสามสองแล้ว
เออ มันออกมาสามสองโอ้ยมาปั่นน้ำก้นเนาะสนอ
เอาวันมันเสียวมาออกอีกบ่สามสอง
จังหวะเนี่ยนะ
แต่แปดสามก็ยังออกอีกนี่พอบัดนี้มันจะเอาแปด
แต่ก็จะซื้อกัน
บัดนี้มันจะเอาแปด
แต่ก็จะซื้อกันนี่ดอกสาม
ออกแปดสองอีกก็เป็นได้นี่เนาะออกออกออกไอ้สามสองอีกก็เป็นไปได้นี่เนาะ
เป็นไปได้
ครับ
มันก็นี่แหละคือสุดหนึงมาล่าสุด สุดนี้
ครับผม
มันก็
สามตัวเอ้า โอ้ ผมก็เริ่มเริ่มเบิ่งเนาะบางหนึ่งมีจับคู่สามตัวมานำอ่าวันนี้ก็สิสรุปสู่ฟังเด้อพ่อพี่น้องเด้อบานนี้ อ่า ชุดเน้นพ่อเซียนเฮียวงวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกห้าเด้อพ่อพี่น้องเด้ออ่า ซึ่งเลข อ่า ฟังทางซ้ายมือของพ่อพี่น้องนี่คือเลขชุดเต็ม อ่า ชุดเต็ม ทั้งเบิดมีอยู่สามสิบกว่าตัวงวดนี่หลังจากที่มาตัดออกแล้ว คือตัวที่วงกลมแล้วก็กากบาทนี่ก็คือตัวตัดออกทั้งเบิดเฮือผู้ใดสีบ่ตัดกับบ่เป็นหยังครับพ่อพี่น้องซื้อเบิดน่ะซื้อเบิดก็ได้เพราะว่างวดบางหนึ่งก็มีผู้ซื้อเบิดถืออยู่ที่พอ
นั่น
ครับ ซื้อเบิดถือทั้งบนทั้งล่างว่าซั่น
คัดซื้อบ้านน่ะมันถืออยู่แล้วเนี่ยว่าแต่ละกำไรมันน้อย
ครับกำไรมันหน่อย อืม
ก็เลยได้มาตัดออก
ได้มาตัดออกซึ่งตัวตัดอ่ะก็คือตัววงกลมแล้วก็กากบาท ตัวบ่ตัดก็คือตัวบ่มีวงกลมบ่มีกากบาทคือตัวบ่ตัดบาดนี้รวบรวมเบ็ดเสร็จแล้วก็มาให้เห็นแจ้งๆอยู่ทั้งพี่ครับ เห็นแจ้งๆอยู่ฝั่งขวามือพี่ อ่าก็มีอยู่เจ็ดสามหนึ่งสามเก้าห้าห้าสามเก้าเจ็ดสามหกหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งหนึ่งห้าซึ่งเน้นไปสี่หางเท่านั้นตัวเน้นงวดนี้อ่าตัวเน้นหลังจากตัดออกมาแล้ว มาเน้นอีกเด้
หาตัว หาหางเนี่ย
สี่ตัว
หากับสาม
นั่นแหละ
โอ้ไอ้สามตัวต่างหากว่ะสามตัวเท่าไรต่างหากอันนี้สองตัว
อ๋อ
อ่า ซึ่งที่ตัดออกจากพูดแล้วยังบ่สะใจมาประกบกันกับหลาย ๆ สูตร แล้วก็ได้ตัวเด่นมาตัวเน้นมาหลังจากตัดออกมาแล้วมาเน้นอีกสี่หางอ่าก็คือเก้าเจ็ดหกเจ็ดหกหนึ่งหนึ่งห้าโอ้เข้าตากรรมการแล้วหกหนึ่งนี่พอเนาะอ่าบานนี้งวดนี้มีแถมสามตัวบนมาด้วยนะครับสามตัวเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งนี่แหละวันตัวอ่าจับคู่ไปที่เจ็ดหกหนึ่งตัวชุดแรกครับ ชุดที่สองสามหนึ่งห้าชุดที่สามสี่สี่หนึ่งแล้วก็ทีมท้ายไว้ด้วยสองสองหนึ่งครับ ซึ่งก็เน้นไปที่สามหนึ่งห้าครับพ่อพี่น้องเด้ออ่าก็ลองพินิจพิจารณาชอบไปจัดคัดกระพานนะครับ เอาไปวิเคราะห์กันดีๆ ผู้ใดว่ามักตัวใดก็ตัดออกครับ อืม
มากหลักใดก็เลือกเบิ่งเอานะ
ครับมักลักใดเรียกเบิ่งเอามีตามลัก
มันติดเป็นหลัก เป็นหลัก เออมันตามหลักอยู่นะหลักละสามโตวก็มีหลักละสี่โตวสูงสุดคือสี่โตวแต่ละซ่องมันจะมีสี่โตว
ครับผม ครับผม ครับผม
แล้วก็บ่พลาดครับคำมันออกหลักใดคือออกหลักนั้นน่ะนะ
ครับผมเอาคักอยู่ดอกบาทนี่
นี่เห็นลงมาเนี่ยมันได้มันจะเขียนผิดอยู่นี่ตาม
แม่นตัวมัน
อืม
ที่จริง
ต้องเป็นเลขสามนี่คือเป็นเลขหนึ่งหนึ่งก็ได้เด้
เออต้อง เออ
ใช่ล่ะ
นี่สูตรนี่
ส่วน
สูตรหนึ่งบวกสูตรบวกหนึ่งลบหนึ่ง
บวกหนึ่งลบหนึ่ง
บ่
แม่น
มันปิดให้ถึกนะ
ก็จะมีกระจับก็ได้ แต่ว่ามันสิมาตัวนี้เพราะว่าสี่หนึ่งมันบ่มีได้อยู่ในของพอเนี่ยมันบ่
โอ
ว่าบ่มีสี่
้
พอ
หนึ่ง
ขันมากันสิมามาสี่สี่สาม
เนี่ยมัน แต่ว่ามีหนึ่งซีนเด้ค่ะ
เออนี่หนึ่ง
โอ้
มีหนึ่งซีก็ได้คือเก่าแต่ว่ามัน
สี่
โอ้
ขาดมันขาดตัวนี้ไปหั่น
โอ้เอา
ตัวนี้มันอยู่สี่สี่สาม
แม่น
ครับผม
แต่มันเป็นสี่สี่หนึ่งเขียน
แต่ว่าในตัวนี้มันเป็นสามซีได้เขาต้องเป็นเป็น
ครับผม
เออนี่
สี่สามซี
อืม
เออ
หรือสี่สี่เออนั่นแหละได้ตัวเดียวเท่านั้นสี่สามสี่
อืม สี่สี่สามนี่ละหามไปหามมาเฮือที่สามสี่สามสี่
แม่น
เออ
สามสี่อหยังก็แล้วแต่เนาะนั่น
นี่แหละสูตรเพิ่มเติมก็มีสูตรนี้ละมาเพิ่มเติม
ครับผม
แล้วก็ตัดให้น้อยลง
ครับผม
แต่ที่เขาว่าเขานะ FC พิจารณาเบิ่ง
ครับผม สิบ่เข้าอยู่บ่เนาะเข้าอยู่ดอก
ว่า ผมก็ว่ามันคัดคักคักเลยนะ
คัดเน้นแล้วตัดแล้ว
ตัดแล้ว
เอาสูตรดับสูตรหยังมาตัดออกเรียบร้อยเบ็ดเสร็จ
ครับ
ได้มาตามที่เห็นนี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ไปมักสามตัวกระทืนสามตัวผู้ใดมักสองตัวกระทืนสองตัว
แต่ผมเน้นในติดสามอย่างไรติดสามอย่างเดียว
ครับผม เอ้าวิ่ง
ผมเน้น
อ่าวิ่งตัวเน้นวิ่งนี่วิ่งตัวใดพองวดนี้ฮะ
นี่เลยวิ่ง ตัววิ่งสี่กับห้า
วิ่งสี่กับห้า
อืม
เด่นตัวไหนพ่อ
ถ้าเด่นนี่สิเด่นหา
โอ้เด่นห้า
โอ
เออ้ เด่นหา
เด่นหา
อืม
สี่กับหาเด่นไปที่หาและไอ้ที่สามคือว่าวังหนึ่งนี่เรียเว้าเรียงเลขสามนี่เป็นไดก่อน
เลขสามมันติดหลายนะ
โอ้มันติดสามหลาย
ก็เลย เออเลยมักเลยมักในใจ ก็เลยเอาสาม
คือมักพิเศษ แต่ว่าตามสูตรอีหลีมันสี่กับหา
สี่กับห้าตาม
อ่าชอบส่วนตัวคือเลขสาม
เลขสาม
โอ้เออชัดเจนปันเนอกพอเนาะ
ก็คือในสูตรมันสามหลาย
ครับ
เออในสูตรมันมันมันติดสามลายกัน
ในสูตรของ ตำนานเพิ่นน่ะ
ครับผม
ก็เลยเอาสามไว้
ครับผม อืมบาทนี่
จังสี่หานี่ผมก็ตัดออก
ครับผม อ่าบานี้ก็ชอบกระจัดขัดกระพานครับพ่อพี่น้องเด้ออ่าพอเซียนเนียวให้แนวทางแล้วสำหรับงวดนี้ก็ได้อ่างวดสุดท้ายที่มีการเปลี่ยนแปลงจังไดบ่พอ
บ่มีหมดแล้ว
เบิดแล้ว
ครับหมดแล้วหมดเท่านี้ละ
กันจังไดก็บ่มีการเปลี่ยนแปลงจังไดดอกที่ผู้ที่ลงทุนก็ลงทุนได้แล้วตอนนี้
ลงได้เลย
ลงได้เลย
ผมก็เริ่มสิลงแล้ว ลงแล้วนะเมื่อวานนี่ผมก็ลงน้ำแน่แล้ว
ลง ลงน้ำแน่แล้วเนาะ
เออ
อ่าก็ถือว่าชัดเจน
ยังสี่ผมก็ลงแล้วยังสี่ผมก็ลงแล้ว
ครับผม
เอาเอาตัวมันใจที่สุดของคุณพ่อเนี่ยตัวไหนค่ะ
ใน ในซีตัวนี่มากตัวใดหลายกว่าหมู่พอ
คิดว่า ตัวไหนค่ะ
ใน ในซีตัวนี่มากตัวใดหลายกว่าหมู่พอ
คิดว่า
ผมมักหกหนึ่งหลายกว่าหมู่
มากหกหนึ่งหลายกว่าหมู่โอ้ใจเดียวกันบ้านี่
ก็คือฟันหกหนึ่งเนาะ
ครับ ผมผมพันหกหนึ่งกับ
ค่ะ
หกเจ็ดเนี่ย
ค่ะ
ครับผมหกหนึ่งกับหกเจ็ดเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ซื้อ ซื้อลอตเตอรี่มาไว้แล้ว
ครับผม
ก็บหลายแล้วอย่างละสองสามใบนี่ละ
อืม
บ่ได้
กว้างนะพ่อ
แล้วหลักร้อยอะค่ะ
บ่เราสิไปซื้ออีกอยู่ดินี่ เรายังบ่พอเรียกซื้อดิ
ซื้ออยู่
ว่านั่นเห็นว่าเราสิซื้อไปเรื่อยอยู่สะสมไปเลย
หลักร้อยนี่ฟันสองกับสาม
หลักร้อยนานนี่หลักร้อยมา
อ่าฟันสองกับสาม
หลักร้อยมีสองกับสามนะครับ FC ครับ
ค่ะ
อ่า
หลักร้อยมีสองกับสาม
คิดว่าสิฟันตัวใดบัดนี้คุณพ่อ
สองกับสองสองเท่านั้น
หลักร้อย
ฟันเห็นรถเก๋ง
หลักร้อยมีสองกับสาม
ว่าจิสองหก
สองสองเจ็ดสาม
สองหกหนึ่งสองเออสามหกหนึ่งเนี่ยสองหกหนึ่งเนี่ยผมสิฟัน
ครับผม
ตื่นลง
แต่ผมบ่ทันเอาเขา
ครับ
ช่วย
เลยเอา
ท้าย
ครับ
เอาสุดนี้เขาก่อน
สามกับสองนะมักซ้ำกันบ่หลักร้อย
สามกับสองนี่มักซ้ำกันหลักร้อย
โอ
มั้นอาจจะมา
แล้วสี่กับห้านี่สิเป็นหลักใดพ่อ
มันเคยเข้าหลักสิบที่ก็หาเนี่ยมันจะเคยเข้าหลักสิบ
โอ้ สี่กับห้านี่เคยข่าวหลักสิบเนาะพ่อเนาะ
อ่าน
หืม
ที่สองหาหนึ่งสามหาหนึ่ง
ครับ
สามหาสามจังสี่นะ
ครับผม
ผมมักนี่สามหาสาม
โอ้
แต่ก็ยังบอนนั่นเนาะ
ครับ
บอนได้ไปซื้อนะ
ครับ
แต่ผมยังของใจชุดนี้อยู่มันสเตทเนี่ยมอง
ซึ่งได้มาบ่ค่ะคุณพ่อมือเฮ็ดมาโดนแล้ว
ครับผม
บอยผมก็ได้มางวดเนี่ย
อ๋อ
อืม
ค่ะงวดที่แล้วมันหลุดตัวนี้
เอองวดที่แล้วนี่เออ
แนมก่อนแล้วนะพอเนาะ
ได้มางวดที่ผ่านมาล่ะ ที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งนั่นล่ะ
อ๋อมันหลุด
ครับ
อืม
มันหลุดมันหลุดนี่นี่นี่เห็นว่านี่
แม่นค่ะ
นี่
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งลบหนึ่งเนี่ย
หนึ่งบวกหนึ่งลบหนึ่ง
เออ เนี่ยเห็นบ่สี่เจ็ดสองเนี่ย
ค่ะ
มันก็เลยอันนั่นไปเนี่ย มันมันหลุดไปงวดที่ผ่านมาเนี่ยเห็นบ่มันบ่เข้าเลย
ค่ะ
มันก็เลย มันดังขนาดนั้นงวดที่ผ่านมาเนี่ย
อะไรเนี่ย
ก็เลยซื้อบ่ได้
ค่ะ
จังว่าโอ้สูตรนี้แบบไปจังหนึ่ง สูตรล่างเนี่ย
สูตรล่าง
เออ สูตรล่างเนี่ยเนี่ยสูตรล่างเนี่ยได้ศูนย์หนึ่งเลยแต่ก็ยังสิซื้อไว้อยู่ได้น่ะสูตรนี้อะไรยังสิบ่ทิมมัน
ครับ
งวดเมื่อกี้
สูตรล่างมันมีสองสูตรเนี่ยมันน่ะมันบ่ของพ่ออีกอันหนึงได้ตัวใดค่ะ
สูตรนั่นเนี่ยได้สามสามสามสองเนาะแล้วก็แปดสามแปดสองนี่สูตรล่างสูตรหนึ่งมันจะได้ตัวนี้
อืม
ได้ตัวเก้าตัวค่ะ
ที เออ
อืม
ได้ตัวเก้าอันละ
ครับ
ลบไปแล้วบ่แม่นบ่
อืม ครับผม
ลบไปแล้วสูตร สูตรนี้ก็มาได้ว่าหันได้ศูนย์สอง
แม่น
บัดนี้มาได้
ได้ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งนะ
ครับ
ก็เลยว่าแต่ตามเบิ่งคลิปมันก็ยังมีอยู่นั่นน่ะ
<laughs>
ผมก็เบิ่งคลิปอยู่คือกัน
เออ
มันก็มีอยู่
มี
เออมันก็ลงมาคือกันนะก็ซื้อไปอย่างละตัวสองตัวก็พอได้
อืม อืม
นั่น
ตามที่ไปจัดลอตเตอรี่ไปแล้ว มานอนฝันดีแล้วไป
บ่หันฝันนะไปจับมือว่าน
นอนฝันเอาเอาจับมา
อืม
จับมาว่านไปตลาด
ค่ะ
เอาคันมีการจังไดคันฝันดีจังไดคันคิดมักตัวใดเพิ่มเติมก็บอกได้เด้อพ่อเด้อ
เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวสิโทรบอกเรา
ค่ะ
ครับผมแล้วก็โทรบอกนะเอากะตามนี้เด้อพ่อพี่น้องแคปจอไว้ครับ ตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลงวดนี้ณปัจจุบันนี้นะครับ พอเชียนเฮี้ยวกาอ่าเน้นเท่านี้นะครับ ในส่วนตัวเลขก็ได้เลขสามตัวก็อย่าลืมซับกันไปซับกันมาครับ ผมคิดว่านาสิอยู่นี่ละบนล่างนาสิอยู่ในชุดนี่ละเพราะว่างวดวันหนึ่งบนล่างก็อยู่ในนี่เด้งวดนี้ก็จะอยู่ในนี่คือเก่านั่นต่อไปก็
อยู่นี่แหละ
ครับผมพินิจพิจารณาเบิ่ง
สุดใหญ่สุดใหญ่นี่แน่นอนอยู่แล้ว
ต้องมาแน่นอน
คิดว่าสิบ่พลาด
ครับผม
ว่ารอดจากนี้ไปได้เลยมันว่า
คิดว่าจะบ่รอดนะในกู
ครับผม ครับ ที่จริงอะเลขมันบ่หลายตัวสักเท่าไหร่ที่มันบัดนี้มันเป็นทั้งไปทั้งกลับทั้งไปทั้งกลับมันหลาย
สาม มันมันกลับเด่นเอาจังศูนย์สองสองศูนย์เนี่ยมันกลับเด่นอ๋อมันก็เลยกลับ
ๆครับ
นี่หกสี่สี่หกเนี่ยสี่หกแล้วก็หกสี่
เจ็ดห้าห้าเจ็ด
ครับผม
คัน คันหนึ่งมานี่เป็นได้แค่หนึ่งสี่กับหนึ่งหาบ่ค่ะ
แม่น
แม่น
แปดเดียวปะนี่
แปดนี่มันแทบจะบ่มีได้งวดนี่
ครับ
เหลือแปดหนึ่งตัวเดียว
เนี่ย
แปดเหลือแปดหนึ่งบ่ติดดับพร้อม
แล้ว เออบ่ติดดับ
ครับ
เนี่ยบ่ติดดับครับแปดมามีแปดหนึ่งตัวเดียว
ได้หนึ่งหาหนึ่งสี่ตัวเดียว
อืม ครับ.